เป้าหมายของการ ทำโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจแปลว่ากระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศทั้งหมดนะคะซึ่งรอบแรกกับรอบ2เนี่ยเราก็กระตุ้นไปแล้วใน คน บางกลุ่ม บอบบางกับผู้สูงอายุนะคะซึ่งต่อจากนี้ค่ะพอเรามีเรื่องของ tariff เข้ามาเรื่อง reciprocal tariff เข้ามาของสหรัฐเนี่ยมีกฎหมายเรื่องกำแพงภาษีเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนเราก็ต้องพิจารณาทบทวนแล้วก็ได้ข้อเสนอจากทั้ง ธนาคารแห่งประเทศไทยนะแล้วก็ สภาพัฒน์ด้วยทั้งคู่เนี่ยก็ให้ทบทวนเรื่องนี้ใหม่นะคะว่าเงินก้อนนี้เนี่ยจะสามารถใช้อะไรที่เป็นการจำเป็นและเร่งด่วน กว่าในเรื่องแจก เงินดิจิทัลเงินหมื่นนะคะการกระตุ้นคือเปลี่ยนรูปแบบของการกระตุ้นว่าสามารถเอาก้อนนี้ไปทำอะไรที่เรียงลำดับความสำคัญว่าอะไรที่จำเป็นณขณะนี้ต่อประเทศจะเกิดผลต่อประเทศมากที่สุดสูงสุด นะคะอันนี้ก็เราก็เลยต้องทบทวนอันนี้ใหม่
คือนายกใช้คำว่าชะลอก็แปลว่าคนยังฝันดิจิตอลวอลเล็ตเงินหมื่นยังได้อยู่ใช่ไหมหรือจริงๆแล้ว
ค่ะ
มันก็เป็นการยกเลิกแต่รัฐบาลไม่กล้าพูดกลัวกระทบฐานเสียง
อะไรนะกลัวกระทบเลยนะคะกลัวกระทบฐานเสียงอ๋อ
ฐานเสียงเพราะเป็นนโยบายหาเสียง
คืองี้นะคะเราต้องพูดกันให้เข้าใจก่อนว่าตอนนี้เนี่ยปัญหาที่เข้ามาแทรกเนี่ย คิดว่าประเทศไหนก็คงไม่อยากได้ปัญหานี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินก้อนนี้ทั้งก้อนเนี่ยแปลว่าเกิดประโยชน์ ที่ตรงไหนสูงสุดเราเน้นที่ตรงนั้นมากกว่าเพราะฉะนั้นถามว่า เราไม่บอกว่ายกเลิกใช่ไหมเพราะว่าถ้าสมมติว่ากลับมาทำอีกล่ะ ในสถานการณ์ที่มันดีขึ้นเศรษฐกิจที่มันดีขึ้นแล้วเนี่ยแล้วอันนี้การกระตุ้นเศรษฐกิจแบบรูปแบบนี้จะได้ผลมากที่สุด เราก็มีความหวังว่าเราก็อยากจะให้อะไรที่มีประโยชน์สูงสุดในการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศมันก็ต้องได้ทำถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างวันนี้เนี่ย ที่ คณะกรรมการเนี่ยเขาทบทวนกันมาเขาบอกว่าการ แจกเงินหมื่นหรือใช้ดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยยังไม่ใช่ตัวกระตุ้นที่ดีที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องรับฟังแล้วก็ถามว่าตัวกระตุ้นไหนดีที่สุด สำหรับประเทศนั่นคือสิ่งที่เราทำอยู่
มาสถานการณ์ปัจจุบัน
กับสถานการณ์ปัจจุบันที่มีเรื่องของกำแพงภาษีเข้ามาถ้าถามว่าตอนนี้เนี่ยก็คือเป็นแบบนี้ค่ะเมื่อกี้มีคำถามจากไหนมองไม่เห็น
ขอถามนิด นึงถ้าต่อไปการหาเสียงของพรรคเพื่อไทยในอนาคตเนี่ยเวลาสัญญาอะไรไปแล้วแล้วถ้ามันไม่เป็นตามนี้มันจะกระทบกับการหา
อ๋อ พรรคเพื่อไทยนะคะเวลาหาเสียงเนี่ยเราก็ประเมินสถานการณ์เลยว่าเราทำได้จริงนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้มีใคร พูดถึงเรื่องของกำแพงภาษีสหรัฐที่จะขึ้นมาถามจริงว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่มันเราไม่มีประเทศไหนคาดคิดไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะคะและสิ่งที่เป็นสถานการณ์พิเศษออกมาเนี่ยอย่างตัวของภาษีหรือเปอร์เซ็นต์ที่จะเก็บภาษีเนี่ยทุกคนก็ตกใจกันหมดไม่ว่าจะเป็นภาษีที่ขึ้นมาตั้งแต่ตอนแรกว่ามีทั้ง30 40หลายประเทศก็มากมายนะคะอันนี้นี่มัน เป็นสิ่งที่ มันไม่สามารถคาดการณ์ได้นะคะแต่ว่าแน่นอนว่าทุกอันเนี่ยเราก็ถามว่าทำไม่ได้จริงไหมไม่จริงนะคะเราก็ทำไปแล้ว ไม่ใช่ว่านโยบายนี้ทำไม่ได้เลยถูกไหมคะแต่ว่าสถานการณ์ที่แทรกเข้ามามันสุดวิสัย มันเป็นสิ่งที่ว่าเอ้ยโอ้โหไม่ใช่ว่าทำอยู่แล้วจู่ๆยกเลิกหรือว่าไม่ทำแล้วชะลอมันก็ไม่ได้ชะลอนะคะแต่ว่าทุกครั้งเนี่ยมันผ่านความคิดเห็นแล้วมันผ่านได้ ทุกครั้งที่เราทำสองครั้งที่เกิดขึ้นมันผ่านได้นะคะแต่ว่าครั้งนี้มีเหตุการณ์ใหม่คือเรื่องของภาษีเข้ามามันผ่านไม่ได้ นะคะ เรื่องความจริงมันก็แค่นั้นเอง
คุณผู้ชมครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับที่สำคัญถ้าใครไม่อยากจะพลาดข่าวนะครับกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับจะได้มีการแจ้งเตือนกันและคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าววันนิวเชื่อมั่นในข่าวมั่นใจวันนิวส์ครับ